แทมนี่มาแกะกล่องอัลบั้ม Switch On อันนี้กันดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบหนึ่งใบหนึ่งเออโนเหมือนกันน้องชอบน้องที่จะมีกับเราแน่ๆเลย และนี่ตาดาซันฮาซันฮาคือน่ารักมากมาคู่กันกับพี่ชายแสนดีเอออ่ะเรามาต่อกันดีกว่า Switch On นะคะตื่นเต้นอะไม่รู้ว่าใครจะอยู่ในนี้ขอให้เป็นอึนอู โอ้ยได้นะได้นะ ได้นะ มามาก็คือเขาบอกว่าเราจะได้โพลารอยด์ของพร้อมนะพร้อมนะอ่ะเวลาเปิดบั้มเปิดนี้อ่ะพร้อมนะ Switch On Open ว้าวตั้งซันฮาซันฮาซันฮามาหาเราเอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้ก็เป็นโพลารอยด์นะคะซันฮาอันน่า ลุคสวยลุคสวยซันฮาลุคสวยนะคะแล้วก็มีเป็นสมาชิกของ Universe ในนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวค่ะ เออเราก็จะมาแกะอัลบั้มกันในนี้ก็จะประกอบไปด้วยซันฮาซันฮาอีกแล้วเหรอโอ้โหมาคู่กับใครอ่ะเออน้องเลยครับโอ้ยดีใจมากเลยอ่ะดีใจอ่ะดีใจเออดีใจอ่ะทุกคนดีใจกับเราไปสิ น้องมาคู่กันนะน้องมาคู่กันซึ่งน้องก็มาคู่กันแบบเนี้ยแบบเนี้ยโอ้โหอะไรจะโชคดีขนาดนี้เนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคุณมายโย คือถ้าให้เลือกจากอันดับ main ที่เรารักเหรอหนึ่งก็คงเป็นดูแหละสองก็คงเป็นซันฮาแล้วก็สามก็เป็นจินนะคะทุกคนส่วนลักกี้แล้วก็ดัดดี้จินจินแล้วก็เอ็มเจเนี่ยก็ให้รักกันแบบว้าวนี่โอ้โหกี้กี้มากี้มากี้หล่ออ่ะเอาจริงนะทุกคนคือกี้มีความสวยมีความเป็น healthy มากๆในรอบนี้เลยนี่คือสวยอ่ะสวยสวยครบเซตนะกี้สวยมากนะแล้วก็สิ่งที่ได้มาอีกก็เป็นก็จะมีสติกเกอร์นะคะคือทุกคนปลาบปลื้มสติกเกอร์อยู่แล้วฟิวฟิวน่ารักเลยดูกี้ลุคนี้นี่กี้ลุคนี้คือแบบอาขี้เล่นคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะมาพี่เน่สุดๆดูบินดูเหมือนแบบผมโอเคอะครับอะไรเงี้ยเนาะดูดูดูดัดดี้กับเอ็มเจนี่คือเออยังไงอะจริงๆกับเอ็มเจนี่คือแบบว่าฉัน tag team กันมาแหละนะส่วนตรงนี้คือแบบขี้เล่นนะคะลุคนี้ความเป็นดงมิน50%อ่ะและสิ่งที่ได้มาอีกก็จะเป็น photobook นะคะ photobook ของทุกคนแล้วเราก็ได้โปสการ์ดของกี้มา ได้โปสการ์ดของกี้มาจะบอกว่านี่ๆดูคนนี้ดูดูดูพี่เอ็มเจพี่คนโตสุดของวงเป็นไงคะทุกคน เฉิดฉายมากจะบอกว่าหายใจแทบไม่ทันต้องการออกซิเจนมากสำหรับลุคนี้ของพี่เอ็มเจนะจะมีลุคนี่นี่ข้างลุคนี้ของเอ็มเจมากคือแบบว่าโหพี่พี่คะพี่คะพอค่ะ เออข้าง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 รักมากโอเคเข้าใจเข้าใจมากขอบคุณมากเลยทำไมดวงของเราดีขนาดนี้ อันนี้เก็บก่อนเก็บข้อสเต็ปเดิม อันนี้เดี๋ยวคงจะต้องลุ้นว่าเราจะโชคดีอะไรอย่างไรอีกนี่เป็นสติกเกอร์นะคะก็มีอ่ะอันนี้เป็นสมุดเนื้อร้องนะคะคงต้องใช้เวลาประมาณ2-3 ปีนะ กว่าที่จะร้องตามได้หมด โอเคพักผ่อนพักผ่อนก่อนพักผ่อนนะคะพักผ่อนนะคะเด็กๆแล้วนี่เป็นการเปิดกล่อง switch on switch on เรายังข้างขนาดนี้แล้ว switch off จะขนาดไหนเราติดตาม EP ต่อไปนะ